สวัสดีครับผมไก่กนกพลเพชรลำเพลินครับตอนนี้พี่น้องนะครับเราตื่นมาเก็บข้าวเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้นะครับจะเดินทางเข้าสำนักงานเลยนะครับตอนนี้นะครับแล้วก่อนสิไปสำนักงานนะครับไก่สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเที่ยวไปเบิ่งไปอะไรหลายๆอย่างผ่านหม่องใดเขาสิแวะมันหม่องหันเลยคือสิม่วนว่าตอนนี้นะครับฝ่ายกราฟิกเราก็พร้อมแล้วพร้อมไปพร้อมเดินทางไป
พร้อมแล้วครับ ใช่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 
ใช่ใช่ใช่นี่เลิศ
ฝ่ายกราฟิกงานเยอะแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวมาไล่พร้อม ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะครับ
พี่น้องสวัสดีครับแซกเกรียงไกรครับพี่น้อง
เออแล้วก็ก่อนอื่นครับหัวคลิปนี้นะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับ
แม่นครับพี่น้องขอบคุณมานำ
ขอบคุณพี่กรณ์นะครับจากฮ่องกงนะครับมอบมาลัยน้ำใจให้ทุกคนเลย
พี่กรณ์ แม่นครับ
รวมถึงแม่พรด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอ้าเด็กน้อยเฮาเก็บของเขาป้าเขาสิพาเลาะมื้อนี้อาสิพาเลาะอาสิพาเลาะครับพี่น้องตอนนี้นะครับเฮาก็เดินทางมาถึงที่บ้านบ้านเดือนะครับเพื่อที่สิเข้าไปหา
บ้านเหล่าบ้านเดือ
ไปหาแม่สุมนทาธาตุทองนะครับผู้เพิ่นสอนไก่เป็นหมอลำได้ดีบ่ลืมคนข้างหลังครับได้ดีบ่มีวันลืมครับครูบาอาจารย์ผู้กกผู้เขาครับก็เลยสิแวะไปซื้อกระเช้าดอกกระเช้าแบนกระเช้าอิหยังไปให้เพิ่นนะครับเพราะเพิ่นได้รู้ว่าเรายังบ่ลืมเพิ่นเรายังคิดฮอดเพิ่นอยู่คือเก่าครับพี่น้องไปไปนำกันครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับไก่ก็เดินทางมาฮอดเรือนแม่สุมนทาธาตุทองแล้วนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์คนแรกเลยนะครับที่สอนไก่ร้องสอนไก่รำย่างก้าวตั้งแต่อายุสิบห้าปีครับพี่น้องที่ไก่สัมภาษณ์ให้ในในหลายช่องสิบห้าปีไก่มาเรียนรำเป็นหมอลำกลอนประยุกต์หมอลำซิ่งผู้หญิงคนนี้ล่ะครับที่เฮ็ดให้ไก่มีทุกมื้อนี้เราได้สร้างชื่อเสียงคำว่าไก่กนกพลได้ยืนหยัดอยู่ในวงการถือเป็นครูหมอลำคนแรกครับไปไปหาอีแม่ครับครับพี่น้องนะครับตอนนี้อีแม่ก็มายืนท่าแล้วมื้อเช้านี่ไก่โทรมาบอกอีแม่แม่ไก่สิเข้าไปเด้อพะนะโทรมาหาอีแม่แต่เช้าๆพู้นว่ากะว่าสิมาฮอดเที่ยงเดี๋ยวนี้สิห้าโมงแล้วเราก็มาฮอดอีแม่ <laughs> ไปหาอีแม่อีแม่สิด่าคอข้อยบ่ท่าเบิ่งเด้อ
แม่ไปเสียห้อง
<laughs> แม่สวัสดีครับนี่ครับอีแม่แม่สุมนทาครับ
เล็กหนึ่งจักเดือนแล้วเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ย
นี่แหละครับแม่สุมนทาธาตุทองครับผู้สอนไก่เป็นหมอลำนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ไปเบิดมือเมื่อนี่แม่ไปเบิดมือ
ตั้งแต่ แม่ไปไสมามื้อนี้
ไปวัฒนธรรมไปคุยเรื่องทุ่งศรีเมืองอ่ะลูก
อืม
งานทุ่งศรีเมือง
ครับงานทุ่งศรีเมืองตรงกับวันที่เท่าใดแม่
หนึ่งถึงสิบสอง
หนึ่งถึงสิบสองเดือนเดือน
นั่นน่ะ
เดือนหน้ากุมภาหนึ่งถึงสิบสองกุมภานะครับพี่น้องงานทุ่งศรีเมืองประจำมันเป็นงานประจำจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเรียนเชิญ
อืม
เอฟ ซี ไกลพร้อม
งั้นเชิญเดินดกเด้อ
มามามาเล่นมาเที่ยวนำกันนะครับ
แม่ กับพากันนายกเขาเป็นนายนายนั่นนายกใหม่ตั้งสมาคมใหม่เขาก็ต้องเข้าไปคุยกับเพิ่น เบิ่งว่าเราสิเอาแบบใดแบบใดจั่งซี้ล่ะลูก
มาแม่เอามาฝากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ลูกไปอยู่หมอลำเพลินแล้วมันประสบผลสำเร็จแม่ถือว่าประสบผลสำเร็จ
อืม บ่อืมดีแล้ว
แล้วก็บ่ลืมบ่ลืมบุญคุณแม่ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสคืนมาลำกลอนบ่คันมีโอกาสก็สิคืนมาลำนำอีแม่อยู่ มันคิดฮอดอ้ายมัน
เอาค้ำคูณรวยๆสวยๆเลิศๆมันหมานลูกไปหาหยังก็หมานเบิดล่ะคนดีอยู่ไสก็ดีเบิดล่ะลูกบ่ยากเดะว่าคันจิตเราดีอยู่ไสก็ดีโลด
สาธุ ครับ
บ่ต้องห่วงว่าโอ๊ยไปหั้นมันสิดีบ่ถ้าตัวเราดีอยู่ไสก็ดีทองก็เป็นทองเหมือนเดิมอะลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นตมบ่เป็นหยังแต่ขอว่าจิตใจดีมีความเมตตาหลายๆนำหมู่นำพวกคนเรามันลูกคนละพ่อละแม่มันก็ธรรมดาล่ะลูกมีผิดมีถูกแต่ว่าเราขอว่าเรามีสติมีสติมีปัญญามีเมตตาจบดีเบิดอยู่หม้องใด
ครับนี่เป็นคำสอนของอีแม่สอนตั้งแต่ไก่เข้ามาเรียนลำคำ
เมตตาล่ะลูกเมตตา
คำนี้แม่ย้ำตลอดครับว่าให้เมตตาต่อหมู่ต่อพวก
เมตตาต่อหมู่ต่อพวกบ่ต้องไปอิจฉาตาร้อนบ่ต้องไปว่าไผสิชังกูน้อหั้นแหมลูกมนุษย์นี่ถ้าเราบ่ชังคนบ่มีมันบ่มีปัญหาดอกบ่ต้องไปว่าโอ้ผู้นี้คือเป็นตาชังจั่งซี้นะลูกคันเราคิดว่าเมตตาแล้วคนที่ชังเราเราก็เมตตาเขาเราก็สิมีความสุขบ่ต้องไปว่าโอ้ผู้นี้คือผู้ร้ายคนนี้คือผู้งามมันสิชังกูบ่น้อมันสิรักกูบ่น้อบ่ต้องไปคิดดอกลูกเพราะว่าเรารักเขารักเขาเมตตาเขาแค่นั้นเราก็มีความสุขสุขมันอยู่ที่ใจบ่ต้องไปว่าเอ้าผู้อื่นเขาสิสุขบ่เขาสิดีกับกูบ่จั่งซี้น่ะลูกบ่ต้องไปคิดดอกขอให้เราเป็นคนดีแม่สิสอนลูกศิษย์ทุกคนแม่สอนแบบนี้คือเป็นคนดีมีความเมตตากรุณาศีลบ่ต้องไปถือห้าข้อดอกลูกคันถือยี่สิบเอ็ดข้อก็ต้องไปถือถือหยังถือแค่สามข้อข้อที่แม่สอนลูกตลอดคือวาจากายใจถ้าเรามีวาจาดีกายดีใจดีทุกอย่างศีลห้าข้อมันก็ครบเองแม่ก็ว่าเองเดะแม่คิดว่าเป็นแบบนั้น
เมตตาต่อทุกคน ครับ
<laughs> สอนลูกก็สอนแบบนี้ตลอดว่าวาจาดีกายดีใจดีนะลูกมันก็ดีเองศีลก็ครบเอง
ครับ อันสำหรับน้องๆนุ่งๆเนาะแม่ที่อยากมาเรียนรำกลอนประยุกต์อยากย่างนำรอยไก่
อืม
ย่างย่างนำรอยอ้ายนะครับหรือว่าผู้ใดที่สนใจในเรื่องนี้นะครับอีแม่รับสอนครับอยาก
สอนมาโลดลูกมา
บ่ เรื่องเงินเรื่องคำนี่แม่บ่เคยยากเดะตามประประสบการณ์ของไก่ไก่มาเรียนรำกับอีแม่ก้าวแรกเนาะแม่ปานผีบ้าให้อีแม่เว้าเลยมามาอยู่กับอีแม่เทื่อแรกเป็นจั่งใดอะ
อืมเพราะว่าลูก
พายกระเป๋าใบเดียวเลย
กระเป๋าใบเดียวย่างมาหาแม่แม่ก็บอกว่าเป็นคนดีเท่านั้นแม่ต้องการที่ลูกศิษย์อันเว้าว่าครูค่ายก็เว้าตามที่อยากให้ลูกเป็นหมอลำเนาะลูกเนาะที่จริงแล้วคือเราอยากให้ลูกเป็นคนดีคนดีมีความกตัญญูกตัญญูต่อคนมีบุญคุณกับเราเมตตากับคนที่เขาน่าสงสาร มีก็แบ่งแบ่งที่เราแบ่งได้ลูกมีร้อยหนึ่งก็แบ่งสิบบาทแค่นั้นล่ะบ่ได้ว่าให้แบ่งเขาเบิดดอกคือแม่เป็นคนที่เข้าวัดจำศีลแม่ก็สิแบ่งกินแบ่งทานบ่แม่นว่าสิมีร้อยหนึ่งไปทานเบิดเดะทานสิบบาทซาวบาทลางเทื่อลางเทื่อว่าเอ้ายายหน้าตาคือเป็นตาทานหลายคือบ่ทานหลายเพราะว่าเราบ่ได้ทานให้มันทุกข์แหมลูกทานให้มันมีความสุขทานเท่าที่เรามีเขาว่าใจที่เราอยากทานอยากกินอยากให้เราก็ให้ไปบ่ต้องไปว่ามันคือน้อยมันคือบ่หลายจั่งซี้น่ะลูกบ่แม่บ่ได้ทานแบบนั้นขอแต่ว่าใจเราอยากไปทานเราก็ไปทานอยากไปวัดเราก็ไปวัดมีเท่าใดเราก็ไปจั่งซี้แหมลูกแม่สิเป็นคนแบบนั้นลูกเป็นคนดีเท่านั้นล่ะมักเรียนรำก็มาผู้ใดมาก็มาโลดแต่ว่าขอเป็นคนดีคนดีก็มีคือแม่บอกนั่นล่ะวาจาดีกายดีใจดี
บัดทีนี้นะครับก็สิได้มาหาอีแม่แล้วก็มันก็เป็นตอนนี้มันจักโมงแล้วห้าโมงกว่านะครับก็สิได้เดินทางกลับไปบ้านแพงต่อเดะแม่เพราะว่าต้องได้ไปซ้อมไลฟ์สด อี พี ที่สามต่อเพราะว่า อี พี หนึ่ง อี พี สองแล้วแล้วมันแม่แม่พรให้พักสองมื้อ
อืม
แล้วก็สิได้กลับไปใช้สมองต่อแล้วก่อนสิไปขอพรอีแม่นำกันครับ เอฟ ซี ซุคน
อ่าดีดีลูกเอาอ่ะอ่าลูกคำคูณที่แม่สอนนั่นล่ะวาจากายใจบ่ต้องไปอิจฉาบ่ต้องไปตาร้อนทุกอย่างเพิ่นแบ่งมาให้เราแล้วลูกทุกอย่างถ้าเราทำดีมันก็เจอสิ่งดีๆคนดีทุกข์บ่โดนลำบากบ่โดนนะลูกเด้อจำแม่ไว้ทุกข์แน่นอนเพราะว่ามีมันมันมีหลายภพหลายชาติแต่ว่าถ้าเราทำดีคิดดีทุกอย่างแต่มันก็ดีเจริญเองลูกไปค้ำคูณเฮงๆมันๆปังๆเป็นคนดี
นะครับให้ได้นำกันเนาะ สาธุไปพี่น้องเฮานะครับนี่
ลูกโชคดีค่ะโชคดีโชคดีเด้อโชคดีทุกคนทุกคนลูกโชคดี
นี่คือคำสอนของแม่สุมณฑาธาตุทองนะครับมื้อนี้ไก่ขอลาคลิปไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะเพราะว่าสิได้ขับรถไปอีกไกลเติบนะครับลาคลิปลงส่ำนี้นะครับขอบคุณ
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณอ่าพี่น้องหมอลำสุผู้สุคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนำนะครับในช่องของกนกพลเพชรลำเพลิน
จ้ะ อ่ะโชคดีลูกโชคดี
นะครับสำหรับผู้ใดอยากมาเรียนลำเป็นหมอลำกลอนประยุกต์นะครับคือไก่เป็นมาก่อนนะครับผู้ใดมักในการเป็นหมอร้องหมอลำกลอน
อ่าอ่าแม่ขอเว้าอีกอย่างหนึ่งคือไผอยากมาเรียนรำมาลูกเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่แม่ก็พากันตั้งสมาคมขึ้นมาใหม่คือสมาคม
ก็ ครับ ผู้ประกอบอาชีพหมอลำ
ผู้ประกอบอาชีพหมอลำแม่ก็เป็นรองนายกสมาคมแล้วก็มีไผอยากมาเข้ามาในกลุ่มของแม่ก็เข้ามาเด้อเพราะว่ามันมีอ่าประกันให้พร้อมประกันนี่บ่ได้เสียเงินบาทหนึ่งสองบาทหยังบ่มีเด้อลูกเด้อเพราะแม่สิดูแลในภายถ้าลูกเจ็บลูกป่วยลูกเป็นแม่แม่สิดูแล
จังหวัดอุดรธานีครับ ครับ
เข้าโรงบาลก็แม่ก็สิดูแลให้ที่เท่าพวกแม่ลูกเบิ่งให้ได้แต่ว่าการตายเริ่มต้นคือสามหมื่นคือแม่จะไปพวกแม่สิช่วยพวกลูกๆหลานๆเหลนๆหลานๆในกลุ่มของเราไผเป็นหยังไปพวกแม่ดูแลคือสามหมื่นเริ่มต้น
ครับพี่น้อง
แม่สิดูแลถึงที่สุดแล้วก็สิทำทำให้มันดีที่สุดที่พวกแม่สิทำได้เพราะว่าเข้ามาครั้งนี้คือแม่จะพร้อมที่จะให้ลูกๆให้ลูกศิษย์ลูกหาศิลปินทุกท่านได้พึ่งบารมีพึ่งให้เป็นฮ่มโพธิ์ให้สืบสานวัฒนธรรมต่อไป ยามหมู่แม่เบิดบุญเบิดวาระไปลูกๆก็สิได้สานต่อให้มันดีเด้อลูกเด้ออ่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ